พุธตุ๊ดโท
อ่ะโอเคมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเมียก็ผ่านไปมาดูประเด็นนี้ฮะเขาบอกสนใจนะฮะ
จ้ะ
เขาส่งมาว่าเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานเคยเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ไม่ได้คุยกันนานอยู่อยู่มาทักว่า
ครับ
สบายดีไหม เท่านั้นแหละ
ฮะ
กูเริ่มไม่สบายใจแล้วหรือแสดงว่าต้องมีเหตุอะไรแล้ว
ต้องมีอะไรบางอย่าง
ต้องมีอะไรบางอย่างเช่นบอกเพื่อนแบบไม่ได้ทักกันมาเป็น10 ปีอะแล้วก็ติ้งมาสบายดีป่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันผิดวิสัยมั้ยหรือว่าเอางี้หรือว่าเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงสมมติว่าเขาอาจจะอยากจะคุยกับเราหรือว่าอยากจะแบบ
ผิด
ไม่รู้จะ good morning หรือจะส่งดอกไม้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ไม่แต่ว่ามันต้องดูด้วยว่าเพื่อนเลเวลไหน
อ่ะ
เออถ้าเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็หายไปอ่ะสมมติว่าอยู่ดีสนิทแล้วก็ค่อยๆ fade กันไปกลายเป็นคนห่างเหินอะไรอย่างเงี้ย
หางเหิน
เออ
คือถ้าในมุมของยศเองเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนสนิท
เออ
ใช้คำว่าเพื่อนสนิทแล้วอ่ะต่อให้จะไม่ได้คุยกันเป็นปีเลยก็ตามอ่ะ
เออ
มันก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทอยู่
อ่ะ
อันนี้คือแสดงถ้าเกิดเขาทักมาแบบเอ้ยมึงสบายดีป่ะก็จะไม่แคลงใจอะไร
ก็จะรู้สึกปกติแต่ถ้า
ก็เรื่องปกติ
อ๋อ
สมมติว่าเป็นเพื่อนที่
ไม่สนิท
ไม่ได้สนิทกัน
อ่า
รู้จักกันแต่อยู่ดีๆไม่เคยร้อยวันพันปีไม่เคยคุยกันเลยแล้วอยู่ดีๆทักมาอันเนี้ย ต้องคิดก่อนแหละ
เออ
ว่าทักมาด้วยเหตุผลอะไร
อ่
อืม
ยืมตังค์หรือเปล่า
า อ่าสบายดีไหม
อืม
ชวนขายตรงหรือเปล่า
อ่า
เออ
หรือมีเหตุผลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ขายของอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
เออ
แอบแฝงเหรอ
ใช่
เออ
อ๋อ
เออสบายดีไหม
อาจเป็นไปได้
เป็นไปได้
เออ เออสบายดีไหม
สบายดีไหม
กูไม่รู้จะตอบยังไงดีบอกว่าเออสบายดีอะไรเงี้ย
ก็ดีแหละ
แล้วยังไง
ก็ดี
เออ
มีไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้อง
อ่ะ
มีคนแปลกหน้าเป็นคน add เฟซพี่ท็อปนี่แหละเราก็รับเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับเอออะไรป่ะเราก็รับไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าคือแอลอะมาแอลเสร็จแล้วเนี่ยหรือเปล่าคือก็จะถามว่าเออแบบ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ชื่ออะไรอะอะไรเงี้ยอีห่าแบบว่า
ค่ะ
เอาก็ทักทัก
ในเฟซบุ๊กกูก็มีชื่อเป็นภาษาไทยนะ
เออ
เออ
ชื่ออะไรอะ เออชื่ออะไรเออเออแบบว่าอยู่แถวไหนอะ
เออ
อยากคุยแต่ไม่รู้จะคุยอะไรหรือเปล่า
เออเออหรือเปล่าเอออยู่แถวไหนอะเออเป็นแบบไหนอะเออ
เออ
หมายถึงอายุส่วนสูง
นี่มันจะจีบนะ
อายุส่วนสูงน้ำหนักเออ
เออเอายสสนน
เออเออใช่ใช่ใช่เคยป่ะ
เออ
เคยป่ะ
ก็ มีนะมีคนทักมาแล้วก็บอกว่าชื่ออะไรอ่ะคือเรื่องแบบหน้าเฟซกูก็มีชื่อบอกอยู่
มี ชื่อ เออ
แต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นแฮกเกอร์
อ๋อเหรอ
ใช่
มันแฮ็กเฟซมาเหรอ
อาจจะเป็นไปได้
คือ อาจจะเป็นไปได้และแฮกเฟซเพื่อรู้จักคนในวงการบันเทิง
อ๋อเหรอ
หรือเป็นพวกมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามา
ใช่
อ๋อเหรอ
มันมีนะ
แล้วทำไมต้องมารู้จักคนในวงการบันเทิง
ล่าสุดนี่ไงหนูจะพูดประโยชน์นี้พี่
ไม่
ทำไม
เออเออ
คือทำไมต้องรู้จักคนในความบันเทิงเพราะถ้าวันนี้สนิทกับยศสนิทกับพี่ท็อปหรือสนิทกับหนูมันเป็นใบเบิกทางว่าฉันรู้จักกับคนดัง
อืม อ๋
อืม
ฉันรู้จักกับคนที่ทำงานในวงการ
อ
คือเขาสามารถนำไปแอบอ้างได้ว่าฉันรู้จักกับคนวงการบันเทิงนะฉันรู้จัก
บันเทิง
อ๋อ
กับคนมีชื่อเสียงนะเพราะฉะนั้นเขาจะสร้างความน่าเชื่อถือไปหลอกคนอื่นอีกทีนึง
นี่ไงนี่ไงเอาความน่าเชื่อถือ
อ๋อ ก็เหมือนกับนี่ไงที่โดนจับไปที่อ้างว่าเป็นเลขาหนุ่มกรรชัยไง
เอออย่าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
นั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ
อาจจะไปเคยเจอหนุ่มกรรชัยแต่ว่าไม่ได้รู้จักอะไรกันแค่ไปขอถ่ายรูปแล้วก็เอา
นั่นแหละ
ครับ
รูปนี้มาเป็นโปรไฟล์แล้วก็บอกว่าฉันเป็นเลขาหนุ่มกรรชัยฉันเป็นรู้จักกับคนนั้นสนิทกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาแอบอ้าง ใช
เพื่อที่จะเอาเข้ารายการเป็นเงินหมื่นไง
่
เออนี่ไงมา
เอาไหมพี่พาไปรายการ
เออ
เดี๋ยวพี่ฮะ
เออ
ปกตินะถ้าคนอื่นไปออก40,000นะแต่ถ้าพี่10,000เดียวจ่ายพี่เลย
เออ เออเออ
ใช่
นี่พี่ท็อปเป็น
นี่นี่นี่
เออ
อย่างนี้
นี่นี่
ใช่อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวัง
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูโปรไฟล์พี่พี่สนิทกับพี่ท็อป
เออ
นี่
เนี่ย
ก็ส่งรูปมาพวกอย่างนี้ที่เราถ่ายกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก
ถามข้อมูลเรา
บอกไปเลยนะฮะขอประกาศตรงนี้ว่าคนที่จะแบบเอารูปของพี่ท็อปไปแอบอ้างในกรณี
มิจฉาชีพ
ค่ะ
แบบนี้นะฮะเอารูปคู่ไปแล้วก็บอกรู้จักพี่ท็อปบอกได้เลยว่าอันนี้คือไม่ได้รู้ไม่ได้สนิทคนที่ถ่ายรูปคู่ทุกคนขอบอกเลยว่าไม่สนิท
อ่ะ อ่ะ
เออ
คนที่สนิทคือต้องเป็นรูปแบบเปลือยคู่
<laughs> อันนั้นสนิทมากอันนั้นสนิทมาก
อันนั้น
อันนี้ขอบอกเลยอันนี้เป็นยืนยันก่อนเดี๋ยวจะเอารูปฉันไปอ้างว่าเออรู้จักพี่ท็อปอะไรนู่นนี่นั่นถ้าใส่เสื้อผ้ากันแบบนี้ถ่ายกันแบบนี้ปกติถือว่าไม่สนิทถือว่าโมฆะ
ว่า แต่ถ้าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อแก้ผ้าหมดถ่ายคู่
คือ
อันนี้สนิทมาก
อันนี้สนิทมาก
มันไม่สนิทนะอันนี้เรียกว่าแนบสนิท
เนี่ย <laughs> ต้องเพิ่มคำนิดนึงต้องเพิ่มคำนิดนึง
นี่ เพิ่มคำว่าแนบสนิทพี่ท็อป
เออ
เออ
นี่
เฮ้ยแต่ประเด็นนี้อันนี้ต้องระวังจริงๆเพราะว่ามักจะมีคนแอบอ้างเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
เออ
เยอะมากแล้วก็พอเริ่มมีชื่อเสียงใครที่มีชื่อเสียงหน่อยปุ๊บมิจฉาชีพจะเริ่มแล้วเริ่มปลอมโปรไฟล์แต่ละคน
ฮะ ต้อง
อ่าเยอะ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 ล่าสุดนี่รู้สึกนี่ก็ล่าสุดเออใครนะกุ้งสุธิราชมา
เออ เยอะ
ฮะ
เอชยาเอชยา
พี่เอ
เอชยาที่แบบว่ามีคนปลอม Facebook แล้วก็ไปขอแบบว่าเหมือนแบบโพสต์ทำบุญเว้ย
ฮะ
แล้วก็มีคนแบบว่า แบบโอนตังเข้ามาในบัญชีของที่เป็นบัญชีปลอมอ่ะเออแล้วก็ว่าเป็นเอแบบว่าเหมือนว่าขอไปทอดกฐินอะไรเงี้ยคนโอนเข้าไปได้เป็นแสนเลยอ่ะ
ฮะ
อืม
จนมีเออ่ะก็ไปโพสต์เขาก็โพสต์ปกติคือเขาอ่ะไม่เคยโพสต์เรื่องกันบอกว่าให้แฟนคลับเนี่ยร่วมบุญเขาไม่เคยโพสต์ประเด็นนี้ปรากฏว่าเขาก็โพสต์ของเขาปกตินู่นนี่นั่นปรากฏแล้วมีคนเข้ามาเมนบอกว่าเงินที่แบบว่าช่วยทำบุญไปอ่ะคืนกูด้วย
ค่ะ ฮะ ฮะ ว้าย
เออ
เออคือเขาไปจับได้ว่าตกลงว่าไม่ใช่แล้วแต่ละคนก็เอเนี่ยเป็นคนทำ
ไม่ใช่
เออไปเม้นใต้รูปเขาอ่ะ
อ๋อ ไปเดือดร้อนอีกนะ
เออซึ่งเขาก็เฮ้ยอะไรมาทวงตังอะไรอย่างงี้
ใช่ ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอีก
มิจฉาชีพนี่น่ากลัวมาก
อืม
หนูก็เคสทำบุญพี่เพิ่งเจอสดๆร้อนๆเมื่อวาน
ครับ
อืม
ก็คือเมื่อวานตอนกลางคืนและเช้า
เออ
เกิดกับตัวเองเลยที่ไปหาคุณหญิงทิติการใช่ไหมฮะ
อืม อ่า
ที่บ้านแล้วเกิดขึ้นอยู่ๆก็มีพระอาจารย์แอดมาแล้วก็มีศิลปินทุกคนพี่ก็รับ
ฮะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนรู้จักพี่ท็อป
เออ
ครับ
ว่าเอ๊ะมีเพื่อนคนนั้นมีเพื่อนคนนี้แต่พอเสร็จปุ๊บแล้วก็โยมไม่ได้ขอตังค์นะหนูเลยเข้าใจว่าอ๋อไม่ใช่มิจฉาชีพพอรับเสร็จปุ๊บสวัสดีโยม
อ่า เออ
พอสวัสดีโยมจะบอกเจ้าค่ะ
เออ
หลวงพ่อว่ายังไงเจ้าคะ พอดีจะรบกวนโยมเป็นสะพานบุญให้หน่อย
อ่า
ช่วยโพสต์หน่อยได้ไหม
เออ
ทีนี้หนูก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวหนูโพสต์ให้
อืม
ผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงมันเป็นช่วง2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มเราเริ่มเอะใจแล้ว
อืม
พระทำไมไม่จำวัด
เออ
มันไม่จบแค่นั้นนะพี่ท็อป
อ่า
หลังจาก4 ทุ่มหนูไม่ได้โพสต์เพราะหนูกะว่ารับปากว่าโพสต์แต่เดี๋ยวโพสต์ให้เช้าเพราะคนจะดูตอนเช้ามากกว่าจะได้ทำบุญเยอะๆ
อ่า อ่า
พระท่านนั้นเขียนมาบอกหนูไม่รู้ใช่พระหรือเปล่านะ
เออ
เขียนมาบอกว่า ไม่โพสต์ก็ไม่เป็นไรนะครับช่วยลบข้อความทิ้งไปเลยคงไม่มีใครมาช่วยแล้ว
อ้าว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่
เอะใจไหม
อันนี้ไม่ใช่ละ
พระแล้วแน่
แต่ว่าด้วยความรำคาญพี่ก็เห็นว่าเออรู้จักคนนั้นคนนี้ก็คิดว่าอย่างนี้นะคะหลวงพ่อไม่อยากบาปยังไม่อยากเถียงกับพระ
เออ
เดี๋ยวหนูจะโพสต์ให้พรุ่งนี้ค่ะ
อ่า
ช่วงเช้าเดี๋ยวจะส่งคนเนี่ยเพราะว่าคนจะได้เห็น
เออ อืม
Facebook เฟซหนูเนี่ยคนชอบทำบุญ
ๆครับ
อืม
เวลาหนูโพสอะไรก็ได้เยอะมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะโพสต์ให้ช่วงเช้าค่ะเสร็จปุ๊บเช้าพระตู่พี่ก็โพสต์หัวโพสต์
อืม
หลังจากนั้นศิลปินทักหาหนูเป็น10 คนเลยว่าพระคนเนี้ยทักมาเป็นปีแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วให้ช่วยหมดเลยแล้วบ้าที่สำคัญคือไปสร้างกุฏิสงฆ์กับห้องน้ำ
อืม
ครับ
เราไม่ได้คิดอะไรพี่ท็อปแต่รูปเก่าเนี่ยวนมา3 ปีแล้ว
โอ้โห
เหรอ
นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
น่ากลัวไหม
อันเนี้ยนะ
เป็นพระจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เขาก็ไลฟ์สดด้วยนะเป็นพระตอนเช้าสวดมนต์
เอาเป็นพระเหรอจริงเหรอ
โอ้
แล้วเฟซบุ๊กเขาก็
อยู่บนภูเขา
active แบบเป็นการ
active เลยมี
ไม่
active
การเลย
แต่ประเด็นคือพระเองก็ตามอ่ะปัจจุบันพระปลอมก็เยอะมากนะ
ใช่
อืม
พระปลอมเยอะมากเลยนะ
แล้วประเด็นนี้หนูสงสัยว่ากิจของสงฆ์ ทำได้ไหมในการ PR วัด
ที่จริงก็ได้มาก็เห็นก็เวลาเขาจะมีงานอะไรเขาก็โพสต์ใน Facebook วัดอ่ะ
แต่บังคับไม่ได้นะยอดเงิน
เออ
ไม่ได้
เนาะอันนี้
ไม่ได้สิไม่ได้สิ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อ่ะ ช่วงนี้อาจจะบูรณะหลังคาโบสถ์อ่ะก็มีโพสต์รูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็น
ใช่
Facebook วัดอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็เป็นการ
ถ้าเป็น
นะ
บอกบุญ
Facebook Official นะ
ใช่
เออ
ก็โอเคแล้วโอนตรงเข้าไปที่วัดนะอันเนี้ยโอเคแต่
อ่า
โอเค
ถ้าสมมติว่าโอนตรงเข้าไปที่บุคคลอันนี้ไม่โอ
ไม่ได้
อ่ะอันนี้
เคละ
โอเคโอ
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้แล้ว
เค
เออ
และอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยคืออย่างส่วนตัวยศเองเนี่ยยศโดนปลอม Facebook
ค่ะ
อืม
ปลอม Facebook ปลอม IG ปลอม TikTok ปลอมทุกช่องทาง
วิ
report ไปแล้วหลายหลายรอบมันเคยหายไปแล้วมันก็กลับมาใหม่โดยใช้
ค่ะ
อืม
ชื่อเดิม
ค่ะ
เอาเหรอ
ทุกช่องทางเลยแล้วล่าสุดอ่ะมันมีคนเหมือนมีคนที่เขา เคยคุยใน
ค่ะ
Facebook แบบเนี้ยเหมือนว่าเขาเข้าไปคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็มาหาความจริงว่าเอ้
ฮะ
ค่ะ
ยจริงๆแล้วไอ้ Facebook นั่นนะเป็นของปลอมแต่เขามาเจอ
อ๋อ
Account จริงเรา
อ๋อ
แล้วเราก็เคยมีการโพสต์เตือนไปแล้วว่าอันเนี้ย Account ปลอม
ค่ะ
แล้วเขาก็มาเขียนบอกว่า เออไอเฟซปลอมเนี่ย มันโป๊แตกหลายเรื่อง
ค่ะ
อ่า
โพสต์รูปการทำงานวงการ
อ่า
อ่า
แต่บอกว่าตัวเองทำรับเหมาก่อสร้าง
อ่า
อ่ะ
ขัดกันแล้ว
อ่ะขัดละหนึ่งบอกว่าลงรูปกับลูกบอกเป็นพ่อ
เออ
ค่ะ
เลี้ยงเดี่ยว
อ่า
เออโกคนอื่นเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อืม
อ่า
อืม
เราชื่อยศ
อ่า
ในนั้นชื่อคิน
อ๋อ
อ๋อ
หรือชื่อวินคือหลายชื่ออะหลายชื่อมากๆแล้วก็บอกลงรูปอ่ะคือเหมือนอยู่กรุงเทพ
เออ
ค่ะ
อ่า
แต่พอถามว่าอยู่ที่ไหน บอกอยู่อุดร
อ๋อ
คือมันข้อมูลมันเริ่มไม่ตรงมันเริ่มไม่ตรงแล้วและที่สำคัญคือวิธีการของไอ้เฟซปลอมเหล่านี้เนี่ยมันคือพอมันมีคนคอมเมนต์
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เขาก็จะเข้าไปคุย พอไปคุยเสร็จสักพักหนึ่งคุยไปคุยมาปุ๊บชวน
อ๋อ
add ไลน์
อ๋
ไม่คุยต่อไม่คุยต่อในช่องทางในทาง Facebook นะ
อ๋อ เออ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 
อ่า
แต่ชวน add ไลน์พอชวน add ไลน์เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นแหละไอ้เฟซปลอมชวนลงทุนเพชรต่อ
ค่ะ อ๋
อ่
เหมือนหลอกต่
อ
าอ่า
อ เออซึ่งแบบเรา report หลายๆรอบแล้ว report Facebook ไป Facebook ก็ส่งกลับมาบอกว่าเออเฟซที่คุณ report เนี่ย ไม่ใช่มีการแอบอ้างเป็นตัวคุณ
ค่ะ
อ้าวคือแบบอ้าวเฮ้ยฉัน
เออ เอา
account จริงแต่เขาก็ไม่ยอมบล็อกให้ด้วย
เออ
เออเหรอก็นี่ไงเหมือนกับครั้งหนึ่งเลยพี่เอกเอกชัยศรีวิชัยเว้ยก็มีคนปกติแล้วพี่เอกเนี่ยเขาจะเล่น
อ่ะ
Facebook เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าบุญรอบศรีวิชัย
อ่า
อืม
อันนี้คือชื่อจริงของเขา
ชื่อจริงชื่อจริงเลย
ครับ
บุญรอบศรีวิชัย
ค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รูปจริงเขาก็ใส่เป็นรูปแบบว่านาฬิกาอะไรอย่างงี้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนิท
อืม
ค่ะ
กับพี่เอกจะรู้ว่าอันเนี้ยคือเฟซพี่เอกเล่นเอง
อ่า
บุญรอบศรีวิชัยแล้วทีนี้มันมีคนเว้ยที่แบบว่าปลอมเป็น Facebook แล้วก็ไปจด
ค่ะ
Facebook ใหม่ขึ้นมาแล้วก็เขียนว่าเป็นเอกชัยศรีวิชัย
อืม
อ๋อ
แล้วก็เอารูปพี่เอกมาแปะไว้เออประมาณนี้แล้วก็แบบไปโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์แล้วทีนี้มีคนมาฟ้องพี่เอกบอกว่ามันมีคนบอกว่า
ค่ะ
ไปปลอม
เฮ้ยเออไปปลอมเหรอก็ใช้ชื่อเอกชัยศรีวิชัยเลยอะไรอย่างนี้พี่เอกก็เลย add เข้าไปทักอะไรอย่างนี้เออ
ค่ะ
add เข้าไปทักแล้วเสร็จแล้วมันก็บอกว่ามันอ่ะคือเอกชัยตัวจริง
อืม
ที่โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมเออหนูเห็นจำได้
เออจำได้ไหม เออคือเอกชัยตัวจริง
เออ
เออ
แล้วปรากฏว่าพี่เอกอ่ะก็เลยแบบปลอมตัวว่าเหมือนแบบตัวเองอ่ะเป็นแบบคนแฟนเพลง
เป็นคนอื่นอ่ะ
ใช่ใช่
แฟนแฟนเพลงที่จะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโทร inbox ไปแล้วมันก็บอกว่าแต่แล้วก็โทรแบบยังไม่เปิดกล้องเว้ยยังไม่เปิดกล้องแล้วมันก็บอกว่ามันอะเอกชัยแต่ว่ามันเป็นเสียงคนที่รับมันไม่ใช่ผู้ชายนะ
อ่ะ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  อ่ะ
มันไอคนที่ปลอมมันคือผู้หญิงด้วย
โอ
อ๋อ
เป็นผู้ห้ญิงด้วยมาบอกว่ามันเนี่ยเอกชัยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เอกเขาคุยกันแบบแล้วมันเอกชัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนู่นก็เถียงไปเถียงกันมางั้นมึงเปิดกล้องเลยท้าเปิดกล้องเลยถ้าเป็นเอกชัยเนี่ยมันจะเปิดมาแล้วปรากฏว่าพอมันเปิดมาแล้วไปไอ้คนนั้นอ่ะมันเปิดมาแล้วไปเจอหน้าพี่เอกตัวจริงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ ช็อก
มันบอกว่าไอ้คนพี่เอกโทรไปอ่ะเพราะพี่เอกใช้ชื่อว่าบุญรอบไง
อ๋อไม่รู้
เออ
เออบอกว่าเป็นเอกชัยได้ยังไงฉันเนี่ยคือเป็นเอกชัยเออฉันเนี่ยเอกชัยเนี่ยอันเนี้ยคือเฟซเอกชัยแน่นอน
อ่า
เออ
คุณน่ะชื่อบุญรอบ
เออ
เออ
คุณไม่ใช่เอกชัย
ไม่ใช่เอกชัยปรากฏว่า
เออ
<laughs>
พี่มันเปิดนี่มัน
เปิด FaceTime ชัดๆเลย
FaceTime เลยปรากฏว่าหน้าพี่เอกลอยมา
ช็อกไปเลยจ้า
ช็อกไปเลยจ้าเออ
นี่ไงมิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบ
เออ จริงมีทุกรูปแบบ
เออ
เนาะ
จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็เจอเนี่ยคุณต้าก็บอกมาเหมือนกันบอกว่า
เออ
ค่ะ
เคยเจอเฟซปลอมเหมือนกันครับ confirm
ค่ะ
เออเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเจอเยอะมากอันนี้ต้องระวังกันเพราะฉะนั้นย้ำเลยนะว่าเรา3คนถ้าอยู่ดีๆมี
อืม อ่ะ
account แปลกๆทักเข้าไปแล้วไปชวนลงทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรา3คนแน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออนะต้องคอยดูกันด้วยนะฮะ
อ่าอันนี้บอกว่าเจวีเคยเจอแฟนปลอมเหรอฮะมีไหม
<laughs> ยังไงยังไงคะ ยังไงคะเคยเจอแฟนปลอมแฟนปลอมยังไงคะ
เจอแฟนปลอมเงี้ย เออ
เคยจะเจอแฟนจริงค่ะ
หรือแฟนปลอมๆตัวอะไรเป็นหลายๆคน
เจอแต่ของปลอม
<laughs>
เนี่ย โยนมาไม่ได้เลยพี่จังหวะไปโป๊ะป้ามาก
ครับเออนะ
นะ โอ้ย
โอเคใครมี เรื่องราวของเฟซปลอมนะมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่าวันนี้ประเด็นที่เรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้สรุปนะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่บอกว่าเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วอยู่ดีก็มาทักว่าสบายดีไหม
ค่ะ
อืม
เริ่มไม่สบายใจและส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยืมตังค์ปะวะหรือว่า
เออ
เป็นเฟซปลอมปะวะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีประเด็นอื่นได้ไหมที่เราจะบอกว่าแคลงใจเขาหรือว่าเราไม่ต้องแคลงใจเขาเลยก็ลอง
ใช่
อาจจะคิดถึง
คุยดู ก็เออ
มากๆไม่จริงผิดพิรุธเรารู้ดีเพราะเราอยู่ในวงการอะไรมายา
เออ
เพราะฉะนั้นเราจะรับมือกับพวกนี้ได้ดีมาก
<laughs> ใช่เราจะชิลมาก
เรารู้ว่า react แบบนี้เป็นยังไง
อ๋อ react ว่าสบายดีป่ะ
ฉันเรียนมาก่อน
อะไรเงี้ย
คือทักมาแบบเนี้ยรู้เลยว่า
รู้เลย
เอย
มันไม่ปกติ
แบบไหน
แต่ถ้าเกิดเป็นมุกอื่นอ่ะลองดูสิว่าถ้าเกิดว่ามุกนี้เรารู้ทันเช่นบอกว่าสบายดีป่ะเอออันนี้ยืมตังค์ป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีมุกอื่นมาที่บอกว่าเออเราเปลี่ยนมุกบ้างที่เราไม่ทักคำว่าสบายดี
เออ ก็ถ้าสมมติว่าผู้ชายทักหากันก็จะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
เออ
สบายดีเปล่ามึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แบบก็คุยแบบสไตล์แบบตรงๆอะไรเงี้ย
ต้องคิดถึงเหรอ
คือแบบเราก็จะ เดี๋ยวก่อนปกติไม่เคยทัก
อย่างนี้นี่หว่า
คุยอะไรกันเลยแล้วทักมามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ
ใช่ ใช่
เออคือมันจะมีอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าถ้ามันเป็นอย่างที่บอกคือมันขึ้นอยู่ว่า
เออ
เป็นเพื่อนเลเวลไหน
อ่
ค่ะ
เออถ้ามันสามารถบ่งบอกได้
าสนิทกันหรือเปล่า
ใช่
ว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทจริงๆเลยอ่ะจะทักมารูปแบบไหนก็ตามจะใช้คำแปลกไงก็ตามมันก็จะรู้สึกว่า
อืม
ก็นี่เพื่อนกัน
อ่า
เออเนี่ยคือมีเพื่อนสนิทที่อยู่ต่างประเทศแบบแทบจะคุยกันปีหนึ่งนับครั้งได้อ่ะ
อ่ะ
อืม
จะคุยกันเฉพาะที่มันมีปัญหาด้วยอ่ะคือจะรู้เลยว่าถ้าโทรมาไม่ว่าเราโทรไปหรือมันโทรมาจะต้องรู้แน่ๆว่าช่วงเนี้ยมันจะต้องเจอมรสุมอะไรบางอย่างต้องการปรึกษากัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่า
เรารู้ระดับความสัมพันธ์ของแต่ละคนมากกว่าพี่ท็อป
ใช่ ใช่
อืม
อยู่ๆไม่มันผิดพิรุธถ้าไม่เคยโทรมามี
อืม
เรามีเคสหนึ่งด้วยล่าสุดอุ้ยล่าสุด
เหรอ
อุ้ยล่าสุด
อีกแล้ว
แล้วสุดอีกแล้ว
อีกแล้ว
เพราะพี่คนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกันทำโฆษณา
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วดังด้วย
ไม่เคยคุยกันอะไรไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นหรือเคยสนิท
เจอกันก็ทักทายฉันสนิทนู่นนี่นั่นแต่จะสนิทพิเศษในกรณีที่ จะยืมเงิน
อ๋อเหรอ
เช่นจะยืมเงินจัดงานบวชอุ้ยเขาจะรู้ไหมเนี่ยหนูพูดทำดีก็หนูไม่สนใจแล้วเนาะพูดเลยเนาะ
อืม
เออเออเออ
เออ
จะยืมงานจัดงานบวชไม่มีเงินจัดงานบวชขาดอีกเท่านี้
เออ
ถ้าไม่มีเงินตรงนี้บวชไม่ได้และหนูอะเป็นคนที่แบบ
โอ้ย
อ่ะได้ค่ะปั๊บปุ๊บพอไปบวชปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือ
อะบวชไม่ได้
ในวงจรของเขาอะพอบวชเสร็จปุ๊บไม่พูดถึงหนูเลยสักคำ
เออ
แล้วเจอหนูเขาบอกว่าขอบคุณสิเนี่ยพี่เขาเนี่ยโอนเงินมาให้บวช
อืม อืม
ไม่ต้องขอบคุณหรอก
เออ
พูดกับหนูอย่างนี้
เอาเหรอ
อืม
เออ
และล่าสุดคือหายไปเป็นปี2
รู้จัก
ปี3 ปีไม่เคยโทรเพราะว่ามีสตังค์
เออ
อ่ามีสตางค์แล้ว
อยู่ในวงการบันเทิงแล้วมีสตังค์
เออ
เออ
แต่
ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ปุ๊บ
ถ้าไม่ฮัลโหล
เออ
อ่ะทักทาย
เออ
แต่ครั้งเดียวนะเราจะรู้เลยว่า
เออ อืม
พอแล้ว
ไม่ได้แล้ว
พอแล้ว
limit ของคุณจบแล้วจ้า
ไม่ได้แล้ว คุณเครดิตคุณหายไปแล้ว
อ่า
จ้ะ
เออ
นี่
เออ
นะแล้วตอนนี้ติดต่อกันไหมไม่ติดต่อกันแล้ว
น่ากลัวมาก ไม่ติดต่อแต่ล่าสุดคือ เพิ่งไปทำโฆษณา
อ่าเหรอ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 เออ
ศิลปินดังด้วยนะ
เออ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 
เออ
และโทรมาเมาให้เราฟังว่า ไม่ดีศิลปินวีน
เอาเหรอ
อืม โทรมาเมาด้วยโทรมาเมา
อืม
โทรมาเมาด้วยแบบหาพวก
ด้วย
หาพวกเออ
ซึ่งนึกในใจกูก็รู้จักเขา ซึ่งเขาอาจจะไม่ดีกับมึงแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีกับเรา
เออ เออ
ใช่
เออ
พี่ท็อปเข้าใจใช่ไหม
อ่าเข้าใจ
คนที่เราเกลียดหรือคุณเกลียดทะเลาะกันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเกลียดตามจ้า
ทำอย่างนี้ใช่
ถูกถูก
ต้องแยกจ้
ถูก
ถูก
เอ
า
เออ
อใช่
ใช่
อย่าหาพวกอย่าหาพวก
เออ
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้สำคัญนะ
เออ
แต่คนเราเนี่ยเวลาไม่ชอบเนี่ยมันจะหาพวกให้เกลียดไปด้วย
ให้เกียรติว่าเออมึงต้องเกียรติเรากูถ้าเกิดว่าไม่เกียรตินั่นแสดงว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
ใช่
ไม่ได้จ้ะ
เออไม่ได้เป็นพวกเราอะไรอย่าง
ต้องแยก
เออเ
เงี้ย
จ้ะ
หมือนแบบฉันเกลียดเพื่อนฉันก็ต้องเกลียดด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ดี
อ๋อเหรอ
ใช่มันไม่ดีไม่ดี
แต่หนูมีวิธีการมองตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
ยังไง
ข้อความคือมันคำว่ามันไม่ดีแยกประโยคความว่ามันไม่ดี
ยัง
ถ้าวันนี้นะคะเราเจอคนที่มาพูดกับเราว่าอีนั่นอีนี่คนนั้นคนนี้ไม่ดี
อืม
และเราให้ถามกลับไปว่าคนที่เขาพูดถึงอะดีกับเราไหม แล้วเคยพูด ว่าคนคนอื่นไม่ดีไหมเพราะฉะนั้นหนูจะเชื่อคนที่ไม่ใส่ร้ายคนอื่น
อืม
อืม
นี่
อ๋อ
เออ
พี่ท็อป get ไหมฮะ
เออ get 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 get
ถ้ากล้าเมาส์คนอื่นในเชิงนี้เพราะฉะนั้นเละเราก็เละ
อืม ได้เลย
เออ
<laughs> ถูกไหมฮะ
จริง
เออ
แต่ถ้าในคนหนึ่งที่คุณกำลังพูดถึงเขาก็มีปัญหาคุณแต่เขาไม่เห็นมาใส่ใครคุณเลย
เออ
เออ
เขาไม่เห็นใส่ไฟคุณเพราะฉะนั้น เราควรจะเชื่อใครล่ะระหว่างคนที่พูดกับคนที่นิ่ง
อืม เออเออแต่บางทีเขาก็นิ่งตอแหลก็มีอ่ะ
ใช่ไหม อุ้ยจริงเหรอ
มีถ้าเป็นนิ่งไปทำเป็นแอปแอปอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดคือ
แต่ลับหลังไม่ได้เลยใช่ไหม
เออเออ
เออน่ากลัวเนอะ
อีพวกนี้น่ากลัว
ลับหลังนี่สุมไฟใหญ่เลยสุมไฟใหญ่เลยอย่างเงี้ย
น่ากลัวมากนะ
เออใช่
เหรอ
เออเนอะ
ถ้าเป็นแบะแบะแบะอะไรอย่างเงี้ยมี
เนอะ
เจอบ่อยเออมีใช้ออกชื่อไหมล่ะ
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโห
อุ้ย
เออ
ไม่ต้องไม่
รายการเรามันเสียวหลังว่า
เออ
<laughs> กลัวโดนปิดล้อมสตูเนี่ยแหละ
เออ อืม
<laughs> กลัวไม่ปลอดภัยตรงนี้แหละ
เขาจะมาตบเราอ่ะ
เออ
เออก็เอาเป็นว่าดูดีๆแล้วกันดูดีๆแล้วกันไม่ว่าจะ
ใช่
อ่า
เป็นเพื่อนเราเองหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
อืม
คอยประเมินกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถไว้ใจได้ทุกเรื่อง
ถูกต้องค่ะ
อ่าใช่นะฮะอ้าวพักกันสักครู่หนึงก่อนเดี๋ยวกลับมานะฮะ
เนาะ
ค่ะ
ในเบรกหน้าเราจะมาอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ก็เป็นประเด็นที่ถูกส่งกันเข้ามา
ค่ะ
ในหลังบ้านของเพจคนลูกทุ่งครับ
พุธตุ๊ดโท